สวัสดีสมาชิกทุกท่านนะครับ มีรถกระบะแคปสวยๆ มาฝาก หนึ่ง คันนะครับสำหรับรุ่นนี้นะครับ Ford Ranger นะครับ สองจุดห้า ดีเซล เทอร์โบครับ ชมเช็คดูรถทดลองขับนะครับ รถอยู่ที่จตุจักรนะครับ โทรเจรจาสอบถามนะครับ คลิกชื่อคลิปอ่านรายละเอียดได้เลยครับ เป็นตัวท็อปปี สองพันสาม นะครับ เครื่อง สองพันห้า นะครับ ชมเช็คดูรถทดลองขับท่านจะตัดสินใจได้อย่างแน่นอนนะครับสำหรับเบื้องต้นนะครับ เช็คและคัดมาให้อย่างสวยๆเลยครับ เอาเป็นว่าถ้าท่านชอบนะครับ ไปลองขับดู โดนแน่นอนนะครับคันนี้สภาพสวยๆครับภายในเป็นแคปเปิดได้แบบนี้นะครับ กว้างขวางพอประมาณใช้งานได้สบายแน่นอนนะครับ ขึ้นลงสะดวกครับ หาชมหาเช็คดูได้ครับคันนี้ราคา หนึ่งแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทเพียงเท่านั้นนะครับ ระบบไฟฟ้าภายในนี่นะครับ เป็นเกียร์ธรรมดานะครับ เครื่อง สองจุดห้า เทอร์โบครับ ก็ดีแน่นอนนะครับ เป็นเครื่องเทอร์โบก็ประหยัดครับ แรงพุ่งออกได้เลยครับแบบนี้ชมเช็คดูรถนะครับ เน้นโทรเจรจานะครับ รถอยู่ที่จตุจักรนะครับ เอกสารพร้อมโอนภาษีไม่ขาดนะครับ หนึ่งแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ เน้นหาใช้งานนะครับ เช็คดูรถทดลองขับได้เลยครับ อยู่บ้านใกล้นะครับ ไปเช็คตรวจสอบนะครับสำหรับสมาชิกบ้านไกลอยู่ต่างจังหวัดนะครับ สามารถจัดส่งให้ถึงหน้าบ้านนะครับ รับประกันการันตีว่ารถไม่หายแน่นอนนะครับ เช็คชมรอที่หน้าบ้านได้เลยครับ สวยสมบูรณ์นะครับ สีสันเงาฉ่ำเกียร์เครื่องยนต์ช่วงล่างเช็คให้เรียบร้อยนะครับ จัดทรงลงล้อมางามๆแบบนี้นะครับ ขึ้นอยู่กับความชอบความพร้อมนะครับ กระบะแคปเปิดได้ขึ้นลงสะดวกนะครับ มีกระบะแม็กไลเนอร์มาเรียบร้อยนะครับ เอาเป็นว่าถ้าใครกำลังเล็งหากระบะไว้ใช้งานนะครับ Ford Ranger ไม่เป็นรองใครแน่นอนนะครับ เรื่องความอึดถึกทนนะครับ เน้นเลยครับว่าให้ไปดูรถนะครับสำหรับคนบ้านใกล้นะครับ บ้านไกลจะส่งให้ถึงเลยครับ ไปลองขับดูคันนี้ต้องโดนทุกคนแน่นอนนะครับ รถสวยสภาพสมบูรณ์นะครับ เอกสารถูกต้องกฎหมายทุกอย่างนะครับ และก็การันตีการจัดส่งให้กับสมาชิกได้ด้วยครับ ก็ชมเช็คเลือกที่ชอบจัดที่ใช่นะครับสำหรับใครที่กำลังเล็งหากระบะในราคาแสนต้นๆนะครับ ก็ฝากคันนี้ไว้เป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะครับสำหรับน้องคนนี้ก็คัดรถสวยและเช็ครถดีส่งรถต่ออย่างมีคุณภาพนะครับ ประเด็นคือถ้าไม่ซื้อ สวยๆก็คือไม่ซื้อมาแน่นอนนะครับ ซื้อเฉพาะสวยๆมาส่งต่อนะครับ อยากขายนานๆนะครับ สมาชิกจะได้บอกต่อด้วยครับ ลองชมดูนะครับ รถสวยสภาพดีงาม ขึ้นลงสะดวกสบายภายในระบบไฟฟ้าครับ เป็นเครื่องเทอร์โบด้วยครับ อินเตอร์คูลเลอร์ก็ระบบความเย็นชัดเจนครับ สวยสมบูรณ์แบบนี้ เอาไปใช้งานได้ทันทีครับ ไม่ต้องเก็บซ่อมแล้วนะครับ ฝากไว้เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกนะครับ ศึกษาหาข้อมูลเพิ่มเติมได้ครับ ในแฟนเพจแฟนคลับของ Ford Ranger นะครับ ก็จะเรื่องราวการซ่อมบำรุงและเทคนิคการใช้งานการซ่อมบำรุงดูแลนะครับ รับรองว่าคันนี้ไม่มีชนหนักตัดต่อหรือพลิกคว่ำนะครับ รถสวยหน้าเดิมหลังเดิมเนียนๆ ใครที่ชอบสนใจเข้าใจนะครับ ต่อรองกันได้นิดหน่อยนะครับ แจ้งมาจากช่อง YouTube ขอส่วนลดและการันตีการจัดส่งให้กับสมาชิกนะครับ รถสวยสมบูรณ์นะครับ กว้างขวางนั่งสบาย เน้นใช้งานอึดถึกทน Ford Ranger ไม่เป็นรองใครครับ